ทางเข้าน้ำตก น้ำตกอะไรเมีย น้ำตกคอนพะเพ็งครับ บรรยากาศ บรรยากาศทางเข้าคอนพะเพ็ง สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ขุนแผนจะพามาเที่ยวน้ำตกคอนพะเพ็งครับ อยู่ประเทศลาว บรรยากาศ ภายในน้ำตกนะครับ เนี่ยรอบๆพื้นที่ พื้นที่คอนพะเพ็งนะครับ ก็จะมีเฮือนพัก บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำ ก่อนจะเข้าน้ำตกก็จะมีห้องน้ำนะครับ ค่าเข้าก็ สองพันกีบ เฮือนพักก็น่าอยู่มากเลย อากาศร่มรื่นนะครับ ระยะทางจากปากเซมาที่นี่ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลครับ ขับมาสามชั่วโมงเหนื่อยมากเลย <laughs> ไกลมากสุดๆเลยไกลความไกล ถนนก็ลาดยางตลอดนะครับ แต่ใช้ความเร็วไม่ได้ก็ห้าสิบหกสิบแปดสิบครับ บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆนะครับ ร่มรื่นดี เมื่อกี้ก็ซื้อปี้ ซื้อตั๋วเข้านะครับ
เท่าไหร่คะชุดละหมื่นกีบ
สุดละหมื่นกีบ เขาเอิ้นว่าหยังกะ
พันบักเบ็ง
คันบักเบ่ง
เออ เอาลูก จุดธูป จุดธูปอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกอะไร อ๋อมันนี่โกดโกดไม่ซักซิ
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยากได้หยังกะขอ จุดธูปเทียน เดี๋ยวเดินไป ไหว้ครับ เขาจัดที่ไว้สวยมากเลย ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ บรรยากาศ ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้อง เขาห้ามเดินเข้าครับ สบายดี บรรยากาศ สวยงามมากครับร่มรื่นดี เดี๋ยวขุนแผนกำลังจะพาเดินไป น้ำตกคอนพะเพ็งนะครับ อยู่สุดเขต ลาวกัมพูชาครับ บรรยากาศ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ เดินมาก็ปลอดภัยครับ โอ้ สุดยอดเลย น้ำตกคอนพะเพ็ง ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ มะมิมะมิโคตรมะมิมะมิโคตร มะนิโคตร อืม น้ำตก น้ำตกกลางแม่น้ำโขงนะครับพี่น้อง น้ำขุ่นแดงเลย สุดยอดเลย อู้มองสุด สุดยอดเลยนะครับ ขุนแผนขยายเต็มที่เลย <laughs> เห็นใกล้ๆเลย เสียงดังอยู่ ร่มรื่นดีครับ มองดูต้นไม้ บรรยากาศทางเดินเลียบแม่น้ำโขงนะครับ ร่มรื่นมากครับ ดูต้นไม้ ร่มรื่นดี ครับผมเพื่อนๆ ขุนแผนเดินพาเที่ยว น้ำตกคอนพะเพ็งครับ เดี๋ยวเดินไปรอบๆนะครับ ร่มรื่นดี ตรงนี้มองได้กว้างครับ โอ้ ตรงนี้เป็นเหวลึกเลย บรรยากาศ ตรงนี้น้ำตกมันลงยงเหวตรงนี้นะครับเนี่ยสูงมากเลย อลังการงานสร้างครับ ใหญ่โตมโหฬาร น้ำตกคอนพะเพ็งประเทศลาวครับลาวใต้ สะพานเดินชมบรรยากาศสวยงามครับ ร่มรื่นดี ใครมาเที่ยวลาวใต้ เชิญชวนมาเที่ยวเลยครับเนี่ยสวยงามมากเลย วันนี้วันจันทร์ไม่มีคนเลยครับเงียบ เห็นมีฝรั่งเดินมาคนหนึ่งเนี่ย สบายดีสบายดี โอ้บรรยากาศ เขาไม่ให้เดินไปเหรอ ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ทางลงธรรมชาติ บรรยากาศ สวยงาม บรรยากาศ โอ้ตรงนี้มองได้ไกลมากเลยครับ ดูนะพี่น้อง แต่น้ำมันขุ่นแดงมากเลยนี่เดือนตุลา น้ำมันไหลแรงมากเลย มันจะไหลไปประเทศกัมพูชา สตริงเติง แล้วก็ไป ทะเลสาบเขมร <laughs> ยอดเลย ทางเดินก็ร่มรื่นดี เหมาะสำหรับ มาพักผ่อนนะครับ ครับผมเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกคอนพะเพ็งประเทศลาวนะครับ ดูบรรยากาศไปกับคุณแผนนะครับ สวยงาม คุณแผนขยายหน่อยนึงนะครับเนี่ยสวยงาม ทางเดินระหว่างนะครับ อ๋อเนี่ย มีรถยนต์สามารถขับมาถึงนี่นะครับ แต่ต้องไปจ่ายเงินค่าปี้เพิ่ม ปกติสองคนมันหกหมื่นครับค่าปี้ บรรยากาศ คอนพะเพ็ง สวยงามมากเลยนะเพื่อนๆนี่ป้ายครับ น้ำตก ตาดหง พระเพ็งว่าอ่านไม่ออกแล้วพี่น้อง อืม เจ้าหน้าที่ผมก็ มานั่งชิวๆแล้วครับ ตรงนี้สุดยอดเลยครับ พี่น้อง บรรยากาศ โอ้อลังการงานสร้าง นี่ครับป้าย <laughs> ใครอ่านออกมั่ง ขุนแผนก็อ่านออกแต่พระเพ็งนั่นแหละครับ <laughs> น้ำตกตาดขอมพระเพ็ง ถูกหรือเปล่าพี่น้อง ครับผม เที่ยวไปกับนายขุนแผนก็ประมาณนี้แหละครับ เที่ยวน้ำตก คอนพะเพ็ง <laughs> แล้วจบคลิปแค่นี้ครับ